สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับช่อง Happiness Tarot 369 อีกครั้งนะคะ ช่องนี้ขอส่งมอบพลังบวกพลังงานดีๆให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ หัวข้อในวันนี้ ข้อความด่วนถึงคุณในตอนนี้มีเรื่องใดนะคะ เรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ The Devil ค่ะ เป็นพลังงานที่มีการยึดติด หรืออยู่กับเรื่องราวที่ผ่านมายังวนลูปอยู่นะคะ เป็นลักษณะที่มีการถูกชักจูงหรือว่าครอบงำหรือเกิดความหลงในบางเรื่องที่ ถอนตัวไม่ขึ้นนะคะ ลัคนาราศีพิจิกค่ะ King of Swords เป็นพลังงานที่มีความเด็ดเดี่ยว มีความกล้าหาญ เป็นพลังงานที่เด็ดเดี่ยวนะคะ เราดึงพลังงานตรงนี้ขึ้นมาให้เราอยู่ในจุดที่เราเกิดความสมดุลมีสติ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ทุกเรื่องเพื่อนๆจะผ่านไปได้ด้วยความเป็น King of Swords เลยค่ะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ สองเหรียญนะคะ เป็นพลังงานที่มีการรักษาสมดุลในช่วงนี้ อาจจะเกิด ปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามา มีการต้องประคองสถานการณ์นะคะ และมีความเป็นไปได้ในกรณี ของคนรักหรือคนที่เราห่างจากกันไปจะมีการหวนกลับคืนมาในช่วงนี้ได้ค่ะ ในเรื่องการเงินเป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย ต้องดูเรื่อง รายรับรายจ่ายให้เหมาะสมนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ Queen of Wands ค่ะ ราชินีไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานของบุคคลที่ทำงานเก่ง มีความรู้ความสามารถ วางแผนวิเคราะห์สถานการณ์เรื่องราวต่างๆได้อย่างแม่นยำนะคะ ในเรื่องงานจะโดดเด่นมากเลย งานยากๆผู้คนมักจะคิดถึงเพื่อนๆนะคะเพราะว่าได้รับความไว้วางใจว่างานนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน และมีเกณฑ์ที่จะได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะคะ หรือถ้าไม่ได้มีการปรับตำแหน่ง เพื่อนๆก็จะเป็นบุคคลที่มีการทำงานที่โดดเด่นนะคะ นอกจากนั้น เพื่อนๆเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสด้วย จะเห็นได้ว่าแมวดำตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึง เป็นผู้ที่มีเซนส์สัมผัส และถ้า ต้องการที่จะเปิดเซนส์ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สามารถ ทำสมาธิเพื่อให้เราได้อยู่ในความสงบนะคะ ที่เกิดความสงบภายในนั้น เราจะได้ยินเสียง ภายในของตัวเราเองอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเป็น inner voice หรืออาจจะอยู่ในรูปของการฝัน ยิ่งเรามีการเปิดใช้เซนส์ของตัวเราเองมากขึ้นมากขึ้นจะเป็นประโยชน์กับ ตัวเพื่อนๆอย่างมากเลยนะคะ เพราะเซนส์หรือสัญชาตญาณของเราเนี่ยแหละค่ะ จะนำให้เรา เลือก วิธีหรือหนทางที่ใช่และเหมาะกับตัวเรานะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ 8ถ้วยค่ะ เป็นพลังงานที่ มีการตกผลึกใน เหตุการณ์ที่ผ่านมาได้เจอเรื่องราวหรือ อุปสรรค หรือปัญหาเข้ามา มีภาวะที่วนลูป แต่มาถึงณบัดนี้เนี่ย เพื่อนๆ ได้ข้อสรุปและตอนนี้ภาวะของเพื่อนๆคือ ดึงพลังของตัวเองขึ้นมาได้แล้วนะคะกำลัง เดินหน้า มุ่งสู่เส้นทางของตัวเอง ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีเหรียญ เป็นพลังงานของผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวย ในด้านการเงินนะคะ ถ้าตอนนี้ด้านกายภาพยังไม่ปรากฏก็ให้เพื่อนๆชัดเจนตรงนี้ว่า ด้วยพลังงานของเพื่อนๆเอง มีเกณฑ์ที่จะได้อยู่ในจุดนี้ได้นะคะ มีหัวทางด้านการค้าการทำธุรกิจ สามารถต่อยอดขยายงาน หาช่องทาง ที่จะทำให้เกิดรายได้เพิ่มเติมนะคะ เป็นคนเก่ง มีการเจรจา มีการสื่อสารที่ มัดใจผู้คนนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ The Emperor นะคะ เป็นพลังงานของผู้ที่มีบุญบารมี มี การผ่านประสบการณ์มาอย่างมากมาย เก่งทั้งคนเก่งทั้งงานนะคะ สามารถเป็นผู้นำ ดูแลผู้คนได้เป็นอย่างดีนะคะ มีความสามารถในการมองการไกล และเป็นผู้นำที่ ตัดสินใจได้ เหมาะสมนะคะ เป็นที่ยอมรับของบุคคลรอบข้างค่ะ บุคคลรอบข้างจะให้ความเชื่อถือนับถือเพื่อนๆนะคะ ลัคนาราศีเมษค่ะ The Tower ค่ะ เป็นพลังงานที่จะเกิดสภาวะ กระทันหันนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดคาดฝันได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู หัวข้อวันนี้เลยค่ะ ข้อความด่วน ถึงเพื่อนๆในตอนนี้ มีข้อความใดบ้างนะคะ The Magician ค่ะ พลังงานดีมากค่ะ 6 เหรียญ 3 ไม้เท้าค่ะ Page of Cups 8 เหรียญ 4 ถ้วยนะคะ 8 ถ้วยขึ้นมาอีกแล้วค่ะ อันนี้ไพ่คนละสำรับนะคะ Eight of Swords ค่ะ King of Wands The Devil ขึ้นมาอีก เป็นการ ยืนยัน confirm เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะไพ่คนละสำรับค่ะ ไพ่ใต้สำรับ The Lover ถ้าคลิปได้ดึงดูด เพื่อนๆเข้ามาอันนี้เป็นข้อความด่วนจริงๆเลยนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้น The Devil ในรอบที่แล้วแล้วก็ขึ้นมา ในรอบนี้ด้วยนะคะเป็นการยืนยัน confirm เรื่องที่ติดกับดักอยู่หรือมีความลุ่มหลง มีการโดนครอบงำหรือไม่ได้รับความเป็นอิสระ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะหรืออาจจะหมายถึง หุ้นส่วนของเราหรือ partner หรือคนใกล้ชิดนะคะก็ เป็นไปได้เลย ที่เป็นประเด็นกับเรานะคะ และอีกประเด็นหนึ่งก็จะหมายถึงเรื่องของ การให้การรับนะคะ เกิดความไม่สมดุล ด้วยตัวของเพื่อนๆเป็นคนใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือ มีการให้ อย่างมากมายนะคะซึ่งตรงนี้ถ้ามันไม่สมดุล ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเจอบุคคลที่มาเอารัดเอาเปรียบถูกโกงถูกยืมเงินแล้วก็ไม่คืน หรืออื่นๆที่ทำให้ตอนนี้เพื่อนๆเกิดความทุกข์ใจนะคะตอนนี้ เพื่อนๆเกิดความรู้สึก เบื่อ กับสิ่งที่เจอนะคะ หรืออาจจะท้อแท้ หมดแรง รู้สึก ไม่อยากทำอะไรไม่อยากตัดสินใจอะไรไม่อยากรับรู้อะไรแล้ว มีลักษณะที่เหมือนหมดแรงหมดพลังนะคะ ทำให้ ไม่เห็นโอกาสที่ดีที่ผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ ได้รับมอบสิ่งดีๆแต่เพื่อนๆมองไม่เห็นนะคะ เนี่ยค่ะเป็นมือที่ส่งถ้วยหรือส่งหนทาง หรือของขวัญ หรือทางออกให้ และข้างหน้าเพื่อนๆก็ยังมีถ้วยตั้งอยู่อีก3ถ้วย แต่ความที่เรายังติดกับดักความคิดของตัวเองหรือวนลูปอยู่ ทำให้เรา ไม่เห็นทางออกนะคะ เพื่อนๆ และตอนนี้เพื่อนๆ มีการตัดสินใจนะคะที่จะเคลียร์ตัดจบ เหตุการณ์ที่มาครอบงำหรือทำให้เราวนลูปอยู่เป็นหลุมดำเป็นการติดกับดักความคิดหรืออยู่ในอารมณ์ที่รบกวนจิตใจเพื่อนๆจะสามารถ เคลียร์แล้วก็ปิดจบได้นะคะเพื่อนๆทำได้สำเร็จ1ดาบ ที่มีช่อมะกอก ก็หมายถึงเป็นบุคคลที่กล้าที่จะตัดสินใจ และก็จะออกมาจากเหตุการณ์ทำได้สำเร็จ นะคะ ตอนนี้ชัดเจนมากเลยเมื่อเพื่อนๆตัดสินใจได้แล้ว ก็พร้อมที่จะเดินหน้านะคะ กลับมาใช้ชีวิตกลับมา มีความหวังมีพลัง ตอนนี้ ขอให้เพื่อนๆมองไปข้างหน้านะคะ ชีวิตของเพื่อนๆเองกำลังมีสิ่งดีๆรอคอยอยู่ สามไม้เท้า มีความชัดเจนมากว่า มีแรงมีกำลัง มีพลังนะคะที่จะ เดินหน้าต่อแล้ว ตอนนี้กำลังมองไปข้างหน้าแล้วนะคะ ทิ้ง เรื่องราวต่างๆ ที่เป็นอดีตปิดจบนะคะ ด้วย Ace of Swords ได้แล้ว ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับนะคะ นี่เลยค่ะ Ace of Cups มีเกณฑ์ที่จะได้พบเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ หรือเรื่องที่ไม่คาดฝัน ซึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์นั้นจะนำความสุขความสมหวังมาให้กับเพื่อนๆนะคะ และในเรื่องของการทำงาน เพื่อนๆเป็นคนที่มีความขยันตั้งใจ อดทนนะคะ ฝึกฝนตัวเอง ทำซ้ำๆ อาจจะมีเหนื่อยบ้าง แต่เพื่อนๆไม่เคยที่จะหยุดนะคะ และด้วย ความมุ่งมั่นตั้งใจตรงนี้เนี่ยค่ะ กำลังจะทำให้การเงินของเพื่อนๆกระเตื้องและดีขึ้นนะคะ เพราะตอนนี้มา8เหรียญแล้ว พลังงานของเพื่อนๆสามารถไปถึงจุดนี้ได้นะคะ ก็คือ King of Wands จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จใน อาชีพการงานนะคะ ด้วยสติปัญญาด้วยความสามารถและความ มุ่งมั่นตั้งใจของตัวเพื่อนๆ เส้นทางการทำงาน ต่อจากนี้กำลังจะ มีโอกาสที่ดีเพื่อนๆมีทักษะการปรับตัวนะคะ ปรับตัวเก่ง เนี่ยค่ะ กิ้งก่าเป็นสัญลักษณ์ของการปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์นะคะ การปรับตัวเก่งเปรียบเสมือนกับ ต้นอ้อที่ลู่ตามลมนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าเราหัวอ่อนหรือไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ตรงกันข้าม แต่เป็นเพราะเราวิเคราะห์ สถานการณ์ได้อย่างเฉียบคม ทั้งความรู้ความสามารถความตั้งใจเพียรพยายามอดทน ปรับตัวเก่งมีทักษะครบบริบูรณ์เนี่ยแหละค่ะ จะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆในด้านของการงานอาชีพประสบความสำเร็จได้อย่างงดงามเลยนะคะ ไพ่ The Magician ขึ้นมา เป็นพลังงานของผู้ที่มีสติปัญญานะคะ มีความรู้ความสามารถครบถ้วนบริบูรณ์ของธาตุทั้ง4 ดินน้ำลมไฟเลยนะคะ ทำงานเก่ง มีทักษะการสื่อสาร การแก้ปัญหา มีครบบริบูรณ์นั่นเองนะคะ และจะเห็นได้ว่า มือชี้ขึ้นบนท้องฟ้าแล้วก็อีกมือหนึ่งก็ชี้ลงดิน เป็นผู้ที่ มีความพิเศษ สามารถรับสารจากเบื้องบนนะคะ เพราะฉะนั้น The Magician เนี่ย พลังงาน มาเต็มมาก อยู่ในจุดที่สามารถ manifest นะคะ หรือดึงดูด เรื่องราวต่างๆ เข้ามาในชีวิตได้เลย เหมือนมีเวทมนต์นะคะ เหมือนเสกได้ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะ ปิดจบเคลียร์เรื่องที่เป็น หลุมดำหรือ เรื่องที่ยังวนลูปอยู่ได้นะคะ มองให้ออกว่าทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเรานั้นล้วน ดี เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเราโดยตรง ประโยคที่ว่า all is well นะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราล้วนดี ถ้าเรามีแนวความคิด ในลักษณะเนี้ย มองว่าทุกอย่างที่เข้ามาล้วน เป็นประโยชน์สำหรับตัวเราโดยตรง เราจะได้กำไรจากการใช้ชีวิตนะคะ บางอย่างเข้ามาเพื่อเป็นบทเรียนให้เราเข้มแข็ง แข็งแกร่งขึ้น บางคนเข้ามาเพื่อให้เราได้รู้จักคุณค่าของความรัก การเสียสละ หรือการที่จะได้รู้จักชีวิต เพื่อให้เราได้ดึงศักยภาพตัวเราเอง พัฒนาตัวเอง ได้อย่างเต็มที่นะคะ และสุดท้ายเพื่อนๆก็จะเป็น The Magician นะคะ สามารถดึงดูด เรื่องราวต่างๆ ทั้ง การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ ครอบครัวและสุขภาพ ให้ประสบความสุขความสำเร็จได้ เหมือนกับเสกเลย เหมือนกับที่ปรารถนาได้เลยนะคะ วันนี้พลังงานดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขอเสริมเพิ่มเติมนะคะ ใช้ไพ่ Magic of Paper นะคะ ลองดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ครูใหญ่ค่ะ จะหมายถึงผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีความเข้าอกเข้าใจในผู้คนนะคะ บริหารจัดการได้ดี เป็นผู้นำนะคะ และเป็นหลักของครอบครัวหรือของหน่วยงานองค์กรเลยนะคะ กำลังวังชาค่ะ ขอให้เพื่อนๆดึงพลัง แรงบันดาลใจ ความเด็ดเดี่ยวที่มีในตัวของเพื่อนๆนะคะขึ้นมานะคะ เพราะตอนนี้ พลังงานของเพื่อนๆ มาเต็มแล้วนะคะ ให้ใช้พลังงาน ตรงนั้นให้เต็มที่ได้เลยค่ะ พร้อมสรรพนะคะ พลังงานดีมากค่ะ ตอนนี้บริบูรณ์เพียบพร้อมนะคะ ทั้งความคิด แรงบันดาลใจ การตัดสินใจที่ชัดเจน มุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าแล้วนะคะ บรรเจิดค่ะ พลังงานกำลังจะ มีการฉายออร่ามาเลยนะคะ จะเป็นพลังงานของผู้ที่ มองชีวิต ด้วยพลังงานบวกนะคะ มี ความหวัง มีกำลังใจที่ดี พลังงานมาเต็มมากเลยนะคะ มีทั้งบรรเจิด มีทั้งกำลังวังชาค่ะเพื่อนๆ เต็มอิ่มนะคะ เมื่อเราสุขสบายใจเราก็จะ มีความสุขรอบๆตัวได้อย่างง่ายๆนะคะ ตอนนี้อาจจะ มีการ enjoy eating นะคะ สนุกกับการทานการดื่มกินนะคะ ก็ระวังน้ำหนักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ มาสเตอร์แม่นะคะ เพื่อนๆมีความเป็นผู้ให้ มีความรักอย่างไร้เงื่อนไข มีพลังงานของความเป็นแม่มีความอบอุ่นนะคะ คนอยู่รอบตัวรอบข้างเพื่อนๆก็จะมีความรู้สึก มั่นคงอบอุ่น กับการที่มีเพื่อนๆอยู่นะคะ เข้าสังคมค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆได้เจอผู้คน หลากหลายนะคะ หรือได้พบเพื่อนใหม่ หรือเข้าไป เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็จะได้เพื่อนกลุ่มใหม่ ใบสุดท้ายค่ะ ทีมเวิร์กนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจากนี้ไป เพื่อนๆจะมีกลุ่มมีทีมนะคะ ตั้งแต่หมายถึงในครอบครัวก็จะมีความเข้าอกเข้าใจ มีความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน support กัน ในที่ทำงาน คนรอบข้างเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีความเป็นทีมเวิร์กนะ ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้ครบถ้วนบริบูรณ์แล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ